เซฮายครับนกครับโอเควันนี้เราอยู่กับ Manga Haul ของเดือนธันวาคมนะครับผม ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะผมของปี สองพันยี่สิบสาม เนาะก็มังงะที่ซื้อในคราวนี้เนี่ยก็นับว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ จากเดือนก่อนก่อนหน้านี้อะเนาะเพราะว่าผมเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุมานะผมทาง มอไซค์นะฮะก็ เสียค่ารักษาเสียค่าซ่อมรถไปก็ทำให้ไม่ค่อยมีเงินมา ถลุงมังงะสักเท่าไหร่นะผมทำให้เดือนนี้เนี่ยเปย์ไม่ค่อยเยอะนะครับโอเค เอ่อ น่าจะเป็นช่อง ท้ายๆเลยมั้งที่ลงคลิป Manga Haul นะผมเพราะช่องอื่นเนี่ยคือเขาลงกันไปก่อนหน้านี้กันหมดแล้วนะครับก็ก็เหลือแค่ช่องเราช่องเดียวแล้วแหละที่ยังไม่มีคลิปลงเนาะโอเคก็ Manga Haul ของเดือนนี้ก็เหมือนเดิมนะผมก็เริ่มจากค่ายที่ซื้อน้อยไปซื้อเยอะกันก่อนเนาะก็ค่ายแรกเลยครับผมค่ายเน็ตครับค่ายเน็ตก็คือถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหมนะผมเป็นเล่มที่เก้านะ ก็ผมซื้อมาก็ได้สันที่ไม่ใช่สันสิได้อ่าตัวของ เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสแป๊บ มันไม่โฟกัสนะ <laughs> ได้ตัวของเอ่อตัวกระดาษที่เท่ากันนะผมทุกระเบียบนิ้ว ไม่ไม่มีแบบ อันไหนแบบสูงกว่าอันไหนต่ำกว่าเนาะเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยคือเล่มเจ็ดเล่มแปดผมมีปัญหานะก็คือตัวกระดาษเนี่ยมันไม่เท่ากัน บางแผ่นยื่นยาวออกมามากกว่าบางแผ่นสั้นลงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าโชคดีของเรานะผมที่เล่มเก้าเนี่ยอ่ามันเป็นแบบ เป็นเล่มที่จะว่าไงดีอะไม่มีตำหนิอะไรนะผม จริงๆ ก็แอบ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะตอนที่เปิดมาดูนะว่าแบบเอ้ยมันจะมีปัญหาแบบเรื่องกระดาษไม่เท่ากันหรือเปล่าวะแต่ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบมังงะที่เพิ่งออกเนาะก็เลยทำให้มังงะเรื่องนี้เนี่ยก็ คุณภาพก็ค่อนข้างออกมาโอเคเลยนะผม ค่ายเน็ตเนี่ยผมซื้อแค่เรื่องเดียวนะซึ่งเล่มเก้าเนี่ยยังไม่อ่านด้วยนะคือตอนผมเจอปัญหาเล่มเจ็ดกับเล่มแปดอ่ะ คือ feeling ผมมันกำลังได้เว้ยแล้ว พอผมเจอปัญหาที่ว่ากระดาษไม่เท่ากันปุ๊บอ่ะ ผมแม่ง feeling feel ลง feeling อะไรหายหมดเลยอ่ะคือไม่ได้อ่านต่อเลยแต่แล้วจะจะอ่านต่อคือผมต้องรอให้มันให้ feel มันกลับมาคุณรอให้ feel มันกลับมาซึ่งตอนนี้ feel มันยังไม่มาเลยก็เลยยังไม่ได้อ่านต่อนะคือจะอ่านมังงะเรื่องอะไรสักเรื่องเนี่ยผมต้องรอแบบ รอบิวอารมณ์ตัวเองก่อนอะรอ feel มันมาก่อนถึงจะอ่านเรื่องนั้นได้นะผมโอเคก็ มังงะค่ายเน็ตก็ซื้อมาเล่มเดียวเนาะก็คือเล่มที่เก้านะผมของถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหมเนาะโอเคเล่มต่อไปครับ ค่ายต่อไปกันเลยนะผมก็อยู่กับค่าย First Page Pro นะผมค่าย First Page Pro เนี่ยซื้อมาทั้งหมดสองเล่มนะผมก็คือเป็นอ่า Special Set นะผมเป็นบล็อกพิเศษของชิชุนกิจังสาวใสวัยลองรักนะผมอันนี้ก็เป็นเล่มสี่นะ ก็ด้านหลังก็ <laughs> เล่มพิเศษ ฉบับผู้ใหญ่นะครับผมโอเค เอาจริงๆนะไอเล่มสี่เนี่ยคือกล่องมันอะผมว่าแกะยากนะเว้ย ผมว่าแบบ กว่าจะแกะได้นะคุณดูดิ ต้องใช้ความสามารถนะ ไม่งั้นกล่องพังนะเว้ย พอกล่องพังแล้วนี่แบบ มันจะไม่สวยนะ อ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า คือเป็นมังงะเรื่องเดียวที่ว่าผมว่าให้มันอยู่ไปอยู่ในกล่องอะไรเดี๋ยวลิ้นพัน คือเป็นมังงะเรื่องเดียวที่ผมเนี่ยให้มันไปอยู่ในกล่องอะไรดีแล้ว ไม่ได้ใส่ ซองซิปล็อกหรือว่าซองฝากาวอะไรเนาะ ก็อันนี้เป็นปก ปกพิเศษ จริงๆปกพิเศษมันก็ มันก็เป็นแบบเดียวกันกับหน้าสีข้างในแหละ แต่ว่าผมซื้อเอาอันนี้ด้วย ซื้อเอาเอ่อ เล่มพิเศษนะผมเป็น booklet พิเศษนะ ก็ ก็จะรวบรวมเอ่อของดี ของเด็ด เอาไว้นะครับผมเว้ยไม่กล้าเปิดเยอะว่ะ ก็ โปสการ์ดก็จะได้มาสามแบบนะผมก็ได้แบบที่เป็นปกธรรมดา แบบที่เป็นปกพิเศษ และแบบที่เป็นปกของเล่ม booklet พิเศษนะผม ก็ทุกๆเล่มเขาก็จะแถมตามนี้เนาะ โปสการ์ดก็จะเป็นลายของปกธรรมดา ปกพิเศษ เล่ม booklet พิเศษ มีสามลายนะผม ก็ลายของปกธรรมดาก็อย่างนี้เลยนะผม เล่มที่สี่นะครับ โอเค ก็เล่มนี้ก็เพิ่งสอยมาหยกๆนะผมไม่ได้อ่านเนาะ ยังไม่ได้อ่าน แต่เหมือนจะไปโฟกัสที่คู่อื่นกันด้วยนะ อย่างเช่นคู่ของน้องหนองโพที่ อยู่กับคุณครูแว่นนะครับ ก็ service ก็ ถึงกึ๋นกันเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวขอเก็บเข้ากล่องก่อน เดี๋ยวมาพูดถึงมาซามุเนะต่อ มังงะเรื่องต่อไปของค่าย First Page Pro ที่ผมซื้อผมนั่นก็คือการแก้แค้นของนายมาซามุเนะนะผมก็คือ สนใจเพราะว่าเล่มมันหนาดีนะ หนามากๆถ้าเทียบกับมังงะแบบปกติอ่ะผมเทียบกับมังงะค่ายสยามมาให้ดู คือหนาใหญ่ แบบ <laughs> หนาใหญ่ ชอบ <laughs> นะครับ ชอบอะไรแบบนี้นะ ชอบเล่มหนาๆใหญ่ๆ ก็ ราคาก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะผมก็ ก็ก็สมราคาแล้วนะ เพราะว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันมีทั้งหมดสามร้อยสี่สิบหน้านะ มั้งจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ได้ได้ยินคร่าวๆมาว่าอย่างนี้เนาะ ก็ เปิดมาหน้าแรกก็เป็นหน้าสีนะผม ก็จะมีหน้าสี ปึ๊บ ก็จะมีหน้าสีกลางๆหน้าด้วยนะคุณ เดี๋ยวเลื่อนให้ถึงก่อน ชมแอปนี่ไงก็เป็น ตัวของ แม่น้องนางเอกนะผมที่ใส่ชุดของพรีเคียวนะฮะ ก็สาวน้อยเวทมนต์ยุคนั้นนะฮะ ยุคที่ตัวละครเนี่ยเขาใช้เวทกายภาพกันนะ ครับผม โอเค ก็เป็นมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่ เอาเอาตรงๆนะเปิดมาผมไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เลย แต่ว่า หน้าปกมันสวยดิ ก็โดนหน้าปกตกมานะครับผม มันมีเวอร์ชันอนิเมะด้วยนะ ก็ ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันว่าเวอร์ชันอนิเมะกับมังงะเนี่ยมันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงเนาะ เพราะว่า เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสนอนิเมะแนว love com นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เพิ่งมาตามเก็บมังงะก็ตอนนี้นี่เองนะครับผม ซึ่งการแก้แค้นของนายมาซามุเนะเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยอ่านจบไวเพราะว่ามันค่อนข้างติดนะครับผม ก็หนึ่งเล่มเนี่ยน่าจะรวมเนื้อหาประมาณของสองเล่มได้มั้งครับ ปกก็จะเป็นปกแบบด้านเนาะ แล้วก็จะมีแบบปั๊มนูนของสีเงินเงินด้วยนะ ก็เป็นปั๊มนูนสีเงินของชื่อเรื่องนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนาะ มันมีความแบบ มันมีความแบบเนี่ย เออ ความแบบสะท้อนแสงอะ่ะ คุณเห็นปะแล้วก็มันมีแบบพื้นผิวที่มันไม่ค่อยเรียบ ไม่ค่อยสม่ำเสมอ มันทำให้ดูแบบหน้าปกมังงะดูมีมิติอะแล้วก็ผมชอบอ่าตัวของหน้าปกมากๆ ผมว่ามันสวยนะ แล้วก็ ตรงสันนิติ <laughs> มันมันมันโล่งโจ้งไปมันโล่งไป เออ ก็มันขาวโล่งๆ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เลย ก็โล่งๆนะผม ไม่มีอะไร มีแค่ตัวของชื่อเรื่อง แล้วก็เลขวอลุ่ม แล้วก็พวกรายละเอียดยิบย่อยต่างๆนะผม ก็เป็นมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นแนว love com นะผมที่ไม่ค่อยเหมือนเรื่องอื่นสักเท่าไหร่ ซึ่งผมว่าก็อ่านได้เพลินดีนะ ก็อยากจะรู้ว่าพระเอกมันอุ้ยหน้านี้มันไม่ควรเปิดนี่วะก็อยากจะรู้ว่าพระเอกเนี่ยจะแก้แค้นได้เมื่อไหร่ แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่านางเอกเนี่ยจะรู้ตัวเมื่อไหร่นะผมว่าพระเอกเนี่ยก็คืออ่าไอ้ขาหมูในตอนนั้นนะครับผม ก็จะมีแม่น้องนางอีกคนหนึ่งที่ น่ารักเพิ่มเข้ามาด้วยนะผม ก็แม่หนูคนนี้นี่เองนะผม ถือมีดด้วยน่ากลัวจังนะฮะ โอเค ก็มังงะของค่าย First Page Pro ก็ซื้อมาทั้งหมด สอง เรื่อง สอง เล่มนะครับผม ก็ซื้อมาเยอะเนาะก็ เดือนนี้เป็นเดือนที่ ไม่ค่อยใช้จ่ายเยอะเท่าไหร่ ต่อไปครับมังงะค่าย Siaminter ครับผม Siaminter เนี่ยผมจะซื้อตำนานนักล่ามังกรเล่มแปดแล้วก็ลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้วเล่มสี่นะครับผม ซึ่งตำนานนักล่ามังกรเล่มแปดก็จะเป็นอ่าช่วงท้ายเรื่องของภาคสงครามกันแล้วนะฮะ ก็มันก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่เล่มห้าแล้วเนาะเล่มสี่เล่มห้าเล่มหกเล่มเจ็ดเล่มแปดเล่มแปดเนี่ยจะเป็น เป็นจุดไคลแม็กซ์ของภาคสงครามกันแล้วเนาะก็เป็นการปรากฏตัวของวาลเตคามุยนะครับผมก็คือตัวที่ อยู่ตรงหน้าปกของเล่มแปดนั่นเองนะผมเป็นอ่า เป็นมังกรปีกอะเผ่ามังกรปีกอันดับสองอะเออรองจากของอัลติมาเทียนะครับซึ่งแกร่งกว่าอัลติมาเทียนะผมว่าไอตัวเนี้ยแข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งขนาดที่ว่า ขนาดตัวพระเอกอะแร็กนายังไม่มั่นใจเลยอะว่าจะชนะไอ้นี่ได้หรือเปล่าอะ ซึ่งก็ไปตามอ่านกันได้นะผมเรื่องนี้มีอนิเมะแล้วด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะผมในมังงะเนี่ยแอคชั่นมันมากๆมันในระดับที่ว่า ตั้งแต่ผมอ่านเล่มห้าเป็นต้นไปนะ ผมนึกว่าแม่งแบบจะอวสานในตอนนั้นเลยอะแบบเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะตึงเครียดและเดือดจัดๆแอคชั่นก็มันมากๆนะผม โอเค ก็ไปที่เรื่องต่อไปกันครับผม เรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้วนะผม เรื่องนี้เนี่ยถามว่าผมซื้อมาอ่านเพื่อดู ตัวของทานิหรือซูซูกิไหม ตัวของคู่หลักไหม ไม่ครับ ผมซื้อมาดูคู่รองครับผม เพราะว่าคู่รองเนี่ยมันค่อนข้างน่ารักเลยนะเว้ย แล้วในเล่มที่สี่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะก็คือตัวของ ทานิและซูซูกิเนี่ยพระเอกนางเอกของเรื่องเนี่ยก็จะไปทัศนศึกษากันนะผม ไปทัศนศึกษาต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเดทต่อนะผม ก็เกิดฉากหวานๆนะผม สิ่งที่ทำให้ผมเขินมากที่สุดกับมังงะเรื่องนี้เนี่ยก็คือคู่รองนะ เพราะว่าคู่รองมันดูแบบ มันมันกุ๊กกิ๊กน่ารักอะคุณ แล้วมันมันก็ทำให้ผมเนี่ยเชียร์ว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่แม่งได้กันวะ <laughs> นะผม โอเค ก็นี่เป็นมังงะ love comedy อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ ลายเส้นมันไม่ได้สวยมากแต่มัน จะว่าไงดีอะมันมันมีความเป็น love และมันมีความเป็น comedy ด้วยนะฮะ ก็คือมันทั้งแนวรักและมันทั้งเป็นและมันเป็นทั้งแนวขำนะครับผม โอเค ก็เป็นมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยจะติดตามไปจนเล่มจบเลยนะผม เพราะมันอ่านแล้วมันแบบเออขำขันดีนะผม เรื่องสำหรับเรื่องนี้นะ โอเค ต่อไปครับ ค่าย Phoenix next นะผม ผมก็จะซื้อมังงะทั้งหมด สี่เล่มนะผม ก็ที่เคยทำคลิป unbox ไปนั่นแหละทุกคน ก็จะมีอ่าโกคุราคุไกนะผม ซึ่งโกคุราคุไกเนี่ยก็จะแถมอ่าโปสการ์ดแบบสี metallic นะผม เป็นสีสะท้อนแสงนะครับ ก็เป็นลายนี้เลยนะครับผม ซึ่งในตัวของเล่มสองเนี่ยก็จะมีปมใหม่ๆเข้ามานะผมภายในเรื่องเนาะ ก็จะมีตัวของเนนะผมตัวละครใหม่น้องสาวหน้าปกนี่เลยนะผม แม่น้องนางหางเครื่องหน้าปกนี่เลย ก็ ในเล่มนี้เนี่ยจำนวนตอนเนี่ยก็ ไม่ค่อยเยอะเนาะห้าตอนมั้งถ้าจำไม่ผิด เพราะอ่านจบไปแล้วแหละรอบหนึ่ง เออมีสามตอนนะผมก็จะมีตอนพิเศษกับเรื่องสั้นเนาะ นะฮะ ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกนะ แล้วก็ปมที่มันทิ้งไว้เนี่ยก็คือเป็นปมเกี่ยวกับตัวละครของตัวนี้นะผม ตัวนี้เลยพ่อหนุ่มหล่อคนนี้เลย สเปคใครบอกมาดีๆ <laughs> พ่อหนุ่ม taste ดีคนนี้เลยครับผม ก็เป็นปมของเขาเนาะว่าเอ้ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกฝั่งของตัวเอกหรือเปล่า เป็นตัวร้ายเหรอ เป็นแก๊งตัวร้ายอะไรอย่างนี้นะผม ก็ก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามานะผม ก็หนุ่ม taste ดีคนหนึ่งนะครับผม ก็ ก็จะมี หลายๆปมเลยนะครับผม อ่า นี่น้องเน ค่อนข้างน่ารักนะครับผม น่ารักนะเว้ย คือคุณดูดิ คุณดูความอวบอิ่มของต้นขานี่ดิ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขาหาว่ากูเป็นภัยสังคม <laughs> นะครับผม โอเค แล้วก็ผมได้เห็นข้อดีอย่างหนึ่งของมังงะเรื่องนี้ที่ไม่รู้ว่าพวกคุณชอบหรือเปล่านะ แต่ผมเนี่ยค่อนข้างชอบพระเอกเรื่องนี้นะเว้ย มันดูมีความแบบเด็กอ่ะ เออ มันจะว่าไงดีอ่ะ มันดู มันดูสมองมันดูแบบเด็กกว่าหน้าตาของมันอะเนาะ ก็ มันเป็นตัวละครที่เป็นเด็กแต่มันไม่น่ารำคาญเว้ย มันอาจจะไร้เดียงสาอาจจะแบบ เออ อาจจะแบบเป็นคนที่แบบทำอะไรมันดูติ๊งต้องติ๊งต้องแต่มันมันไม่น่ารำคาญอ่ะ คือปกติอ่ะผมอ่ะจะชอบรำคาญกับตัวละครที่เป็นเด็กมากเว้ย แต่พระเอกอ่ะคือตัวละครที่ทำตัวเป็นเด็กแล้วไม่น่ารำคาญเว้ย นี่แหละคือข้อดีของพระเอกเรื่องนี้ พระเอกมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นพวกแบบจะว่าไงดีอะถ้าในความเป็นเด็กเนี่ยมันต้องอารมณ์ประมาณแบบเห่อหมอยเห่อหมอยเนาะ แต่พระเอกในเรื่องนี้เนี่ยคือ ถ้าตัวไหนเก่ง พระเอกก็จะชมจริงๆนะผม อย่างเช่นมันจะมีตอนหนึ่งที่ว่าพระเอกเนี่ยช่วยเนเนี่ยในการ ในการต่อสู้นะผม ไม่ใช่พระเอกช่วยเนสิ เนเนี่ยช่วยพระเอกในการต่อสู้นะผม แล้วพระเอกเนี่ยก็ชมเนนะผมว่าเฮ้ยเนแม่งเก่งว่ะ ทั้งๆที่อ่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวพระเอกกับเนเนี่ยทะเลาะกันนะผม ก็ไม่มีการแบบ ก็ไม่มีการประชันฝีปากอะไรก็แค่แบบเออชมกันตาม step ไปนะผม ไปที่เรื่องต่อไปกันเลยครับผม เรื่องต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Rebuild World นะผม เล่มหกและเจ็ดนะผม เป็นปกพิเศษนะ แล้วก็ อ่ะ แถมโปสการ์ดด้วยนะผม ก็ เหมือนเดิมครับ เหมือนที่โชว์ไปในคลิป Unbox Manga บาง บางเฉียบเลย มันดูบางมากๆอ่ะ ถ้าเทียบกับโปสการ์ดเรื่องอื่นอ่ะ ผมคงเอาไปเทียบกับโปสการ์ดของโกคุราคุไกไม่ได้ แล้วมันพิมพ์ด้วยหมึกพิเศษนะ มันอาจจะแบบน้ำหนักของหมึกอาจจะไม่เท่ากัน แต่เนี่ยคือ บาง มันบางมาก เดี๋ยวเดี๋ยวลองเทียบกับโปสการ์ดของหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปนะว่ามันบางเหมือนกันไหมนะ แต่เนี้ย บางจริงๆเว้ยคุณ นะผม โอเค ก็ Rebuild World ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เก็บมาจนถึงตอนนี้นะผมจนถึงเล่มเจ็ดเนาะซึ่ง ผมแม่งได้มีเวลาอ่านสักทีเว้ยตอนนี้กำลังอ่านเล่มหนึ่งอยู่นะครับผมยังอ่านไม่จบเนาะเล่มหกกับเล่มเจ็ดเนี่ยก็ยังอธิบายได้ไม่มากนะผม แต่เนื้อหาเนี่ยก็จากที่เปิดดูมาคร่าวๆก็เริ่มที่จะตึงขึ้นนะผมเพราะว่าตัวร้ายเนี่ยมีอุปกรณ์จาก โลกยุคเก่านะผมที่สามารถทำ damage กับตัวของอัลฟานางเอกของเรื่องได้โดยตรงเนาะก็ทำให้อัลฟาเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วนะผมในตอนนี้นะเพราะมันมีแบบอุปกรณ์ที่สามารถทำ damage กับพวก เอ ไอ ได้เนาะ ก็ บางทีเราอาจจะเห็นฉากที่มันแบบ สีน้ำตากันก็ได้อย่างเช่นแบบ เนาะใครจะไปรู้อะเนาะผมก็ไม่อยากจะพูดเหมือนกันนะผมมันกลายเป็นว่าแบบ spoil ไปแทนทั้งๆที่มันมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะนะแต่กลัวว่าแบบ มันทำให้ใครหลายๆคนคิดไงเออมันอาจจะเกิดฉากที่ว่าแบบ อย่างนั้นก็ได้นะผมก็เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นขึ้นเลยทีเดียวนะผมพระเอกของเราเนี่ยก็ค่าประสบการณ์ <laughs> อี เอ็กซ์ พี บวกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะก็เป็นแนวที่พระเอกค่อยๆเก่งนะผม ก็จากตอนแรกๆเนี่ยมาไม่ค่อยเก่งเลยก็ไปไหนมาไหนเนี่ยอัลฟาแม่งต้องคอยแนะนำตลอดนะผม โอเคเรื่องเรื่อง Rebuild World ก็ตามนี้นะผมต่อไปครับ หน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปเล่มที่สามครับผม หน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปเล่มสามด้านหลังมีอะไร ด้านหลังก็มีชิกิชิครับ นี่เลยของแถมตามนี้เลย ก็จะได้ตัวของอ่ะชิกิชิ แล้วก็โปสการ์ด อุ้ย แล้วก็โปสการ์ดที่ หนากว่าไอ้โปสการ์ดเรื่องตะกี้นะครับผม ได้โปสการ์ดที่หนากว่าไอ้โปสการ์ด Rebuild World นะครับผม แล้วก็จะมีโปสการ์ดชิ้นหนึ่งรู้สึกที่มันมีด้านหลังด้วยนะ เพิ่งเห็นนะฮะเนี่ย เออ แกะกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยคือผมโชว์แต่ด้านหน้า ผมไม่ได้โชว์ด้านหลังก็เพิ่งมาเห็นนะตอนที่แบบ จบคลิปไปแล้วนะฮะ ก็เป็นโปสการ์ดสองหน้าเนาะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะผม น่าจะเป็นบอกพวกอันนี้ก็ได้มั้ง Special Leaflet นะผม อ่านว่า Leaflet มั้ง น่าจะ น่าจะอ่านว่าอย่างนั้นนะ ก็เป็นด้านหน้าก็เป็นตัวของพระเอกนะผม ที่น้ำมูกย้อย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นฮิคารุกับซอสมะเขือเทศนะผม แล้วก็นี่คือด้านใน ก็จะเป็น ภาพของช่วงอีเวนต์ต่างๆ วันสำคัญเทศกาลต่างๆนะ อย่างเช่นวันวาเลนไทน์เนี่ย คริสต์มาส แล้วก็ฮาโลวีนนะผม ก็เอามาโชว์ให้ได้เท่านี้เนาะ ไอ้เฉย โอเค ซึ่งเนื้อเรื่องของหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปเนี่ย ก็จะมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมานะผม ก็คือตัวละครที่เปิดมาปุ๊บก็เจอตัวละครตัวนี้เลยนะผม แล้วก็ แม่น้องนางที่อยู่ตรงหน้าปกของเรื่องเนี่ย อาจจะมีความสัมพันธ์ ความสำคัญ หลายๆอย่างในตัวเรื่องด้วยนะ ที่ผมคาดการณ์มานะ อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน แค่เปิดดูแบบคร่าวๆนะครับผม เพราะว่าน้องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะผมที่เริ่มจับผิดฮิคารุนะผม เริ่มแบบรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวของฮิคารุขึ้นมานะผม ก็ผมคิดว่าน้องเนี่ยอาจจะมีบทบาทที่มันสำคัญสำคัญในอนาคตนั่นเองนะครับ โอเค ก็ไปต่อกับ ค่ายต่อไปก็ได้แล้วนะผม โอเค ค่ายสุดท้ายกันแล้วนะผมกับค่ายของ Luckpim นะผม Luckpim Luckpim จะรักจะรักก็แล้วแต่เหอะนะผม ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ค่อนข้างจะดองมังงะได้เก่งกันเลยทีเดียวนะผม ก็เพิ่งเคยมีพูดถึงไปในคลิปล่าสุดกันเนาะนะผม ก็เรื่องแรกเลยผมนั่นคือ Exorcist ไม่มีวันตกหลุมรักนะผม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีงามพระรามแปดมากๆเลย อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะผม เป็นในเรื่องของตัวของอ่าบาทหลวงคุ้งนะผมที่ไล่เก็บ พวก อ่าจอมมารทั้งเจ็ดนะผม พวกเจ็ดจอมมารที่ พลังของมันอ่ะหรือว่ากิมมิคของมันอ่ะคือมาจากบาปทั้งเจ็ดนะผม แล้วก็ปกป้องของตัว นางเอกนะผม ที่จริงนางเอกก็เป็นสายหนึ่งของก็เป็นสายของจอมมารนั่นแหละเออจอมมารแบบส่งนางเอกไปไปทำให้พระเอกหลงรักนะผม ซึ่งตอนล่าสุดเนี่ยถ้าใครได้อ่านมังงะ plus เนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่นะว่าพระเอกเราเนี่ยกระทำการ <laughs> ขัดจรวด แบบ บาทหลวงคงสาวแหนโนเทคครึ่งตอนอ่ะคุณ เออนี่นี่กูเผลอ spoil แล้ว จบเลยนะผมลองลองคิดสภาพจิตใจคนเราดิถ้าแบบนี่แม่งรอมังงะรอตอนรอตอนต่อไปของมังงะที่ตัวเองชอบมาเป็นอาทิตย์นะแล้วก็มาดูแบบ อะไรอย่างเงี้ยครึ่งตอนแบบโนเทคไงคิดดูดิ แต่ก็ มันก็ดู real ดีนะ <laughs> มันดู real แบบเออก็ก็เป็นผู้ชายก็ต้องแบบก็ต้องมีบ้างนะโอเคก็ไม่มีใครเด็กตลอดไปหรอกนะ นะฮะโอเคก็เล่มที่สองนะผมก็จะเป็นบาทหลวงคุง บวกกับอ่าตัวของแมมมอนนะผมเป็นบาปแห่งความโลภนะผมแล้วก็ตอนท้ายเล่มเนี่ย ตอนท้ายเล่มเนี่ยก็จะมีตัวของบาปแห่งความริษยานะผมอย่างตัวของเลเวียธานนะผมโผล่มาด้วยนะครับผม ซึ่งมีความน้องมากๆเลยนะผม <laughs> ก็ค่าหมาม้าลักลอบเข้าเมืองมาค่ะก็น่ารักนะผมแล้วก็ <laughs> แล้วก็เกิดบทพูดที่มันแบบอื้อหือเพื่อตอบแทนหมาม้าจะจะอุ้มท้องลูกของเธอให้นะคะโอ้โหเป็นเป็นโลลิมาพูดอย่างนี้เนี่ยอืมไม่ได้นะ ไม่ได้นะเว้ย เอฟ บี ไอ Open Up นะเว้ยนะผมก็ เล่มมัน ไม่รู้ดิจากสัมผัสรู้สึกว่ามันหนากว่าเล่มที่แล้วอ่ะหรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้แหละนะผมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำเพราะว่ามันสนุกจริงๆหน้าปกอาจจะดูแบบเฉยๆนะผมอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่เนื้อเรื่องแล้วก็ลายเส้นเนี่ยยอมรับเลยนะผมว่าดีจริงๆนะผมดีมากๆเลยนะผมเรื่องนี้เนาะ จริงๆก็อยากจะเห็นพลังของตัวแมมมอนมากกว่านี้แหละครับเพราะว่าแหวนอยากรู้ว่าแหวนแต่ละวงของแมมมอนมันทำอะไรได้บ้างอะเนาะ ก็ รอต่อไปนะผมแมมมอนอาจจะมีบทในอนาคตก็ได้มั้งเพราะว่าพวกเจ็ดจอมมารเนี่ยพอมันตายแล้วมันก็วนกลับมาเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเนาะโอเค ต่อไปนะครับผมมังงะเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นะผมเล่มเจ็ดถึงเล่มที่สิบนะพวกคุณก็ตามนี้เลยนะผมก็เก็บถึงเล่มปัจจุบันแล้วนะผมตอนนี้เดือนมกราเนี่ยผมก็พรีเล่มสิบเอ็ดไปแล้วนะผมกับร้านขายประจำของผมนะผมขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม เนาะก็ ก็เป็นมังงะ love comedy ไม่ไม่เชิง love comedy ดิมันไม่มีอะไรให้ comedy อ่ะเพราะว่าผมอ่านมามันก็แบบ เป็นแนว love story ซะมากกว่าขอยกมันเป็น love story แล้วกันครับ นะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรที่มัน comedy เท่าไหร่ นะผมก็อ่านมาจนถึงเล่มสิบแล้วนะผมกำลังรอเล่มสิบเอ็ดอยู่เนาะที่เขาจะคอสเพลย์เป็น แม่ชีนะผม ก็อาจจะถึงเล่มสิบแล้วเล่มสิบเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่ว่าแบบอ่านอ่านไปปุ๊บเจอหน้าบางหน้าที่สีมันจางนะตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอหน้าที่เป็นหน้าที่สีจางเลยนะ ก็ ความเข้มเท่ากันปกตินะ ก็ยังไม่เจอหน้าจางเลยก็ เราอาจจะเป็นคนที่โชคดีก็ได้นะผมเออโชคดีสักครั้งก็ก็ดีแล้วนะผมเพราะว่าซวยมาตลอดเลยนะผมกับการซื้อมังงะนะโอเคโชคดีบ้างก็ได้นะผม ก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะก็ทำให้สีสันภายในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะสนุกยิ่งขึ้นนะผม ก็ มังงะค่ายพิมพ์ก็ซื้อมาแค่สองเรื่องนะผม ห้าเล่มนะก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ผมซื้อมาไม่ค่อยเยอะนะผมก็อาจจะไม่ค่อยมี Content อะไรให้พูดถึงมากมายนักสักเท่าไหร่หนึ่งนะผมก็ นะ ซึ่งเมื่อจะจบคลิปแล้วเนี่ยในเนื่องจาก Content เราไม่ค่อยเยอะเนี่ย ก็จะมีอีกหนึ่ง Content นะผมผุดขึ้นมานะผมก็คือมังงะที่ผมซื้อในเดือนมกราแต่ผมยังไม่เปิดกล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูกันนะผม นี่เลยครับผมนี่คือมังงะจากทางของร้านนายอินนะผมผมก็แกะชื่อที่อยู่หมวกไปเนาะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีนะผมก็ เรามาดูกันนะผมว่าข้างในเนี่ยมีมังงะเรื่องอะไรกันนะผมว่าผมเนี่ยสั่งมังงะอะไรไปบ้างเนาะโอเค ก็ ได้ Content เฉยเลยกู <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ สั่งซื้อไปหกเล่มมั้ง ค่อนข้างแน่นเลยนะแน่นเปรี้ย โอ้โหแพ็คซะแน่นข้างในแค่นี้ <laughs> นะผมก็ดีแล้วนะผมที่เขาแพ็คแน่นอย่างนี้นะเพราะว่าของเราเนี่ยก็จะได้ปลอดภัยนะครับ โชว์แมปแกะสเต็ปเลย ปุ๊บอ่า ก็ จะมี บินนะผมด้านในเนาะ ไม่ได้ที่ขั้นนะผมที่ขั้นได้มาเยอะมากนี่อะไรเนี่ยขงเบ้ง แบบด้านหลังเป็นเล่าปี โห แจกซะก็คิดว่าอ่างเปาเลย <laughs> แดงๆอย่างเงี้ย โอเค มาดูกันมีอะไรกันบ้างนะผมก็จะมีนี่เลยนะผมมังงะค่ายสยามนะผม Gannibal นะผม Gannibal เล่มแรกนะผมซื้อมาก็เป็นมังงะแนวสืบสวนสอบสวนนะผมก็ เดี๋ยวดูแนวมันก่อน Horror Suspense แล้วก็ Detective นะผม ก็เป็นแนวสยองขวัญด้วยนะ คำว่า Gannibal ก็มาจากคำว่า Cannibalism นะผม Cannibalism เนี่ยก็แปลว่าการกินเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์นะผมก็มังงะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการไขคดีเกี่ยวกับคดีคนกินคนเนาะโอเค ต่อไปก็ นี่นะผม เคยบ่นนะว่าอยากได้แต่ว่าแถวบ้านไม่มีเยือกเย็นเช่นชายพลิ้งพรายเช่นหญิงนะผม เป็นมังงะแนวลี้ลับนะผมปริศนาเนาะที่อยากจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของรุ่นพี่เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะผม ก็เป็นแนวพวกแบบ เจ็ดสิ่งลี้ลับในโรงเรียนนะครับผม ก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยในเรื่องเนี่ยตัวของพระเอกเนี่ยจะได้เจอกับสิ่งลี้ลับต่างๆนานาที่เข้ามาในชีวิตนะครับผมลายเส้นค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์นะเคยอ่านตอนแรกแบบเถื่อนมาแล้วแหละตอนนั้นยังไม่มี แอล ซี นะครับผม ก็ ผลงานของอาจารย์โทโทโมมิเนี่ยก็คือเขาเนี่ยก็จะมีมังงะอีกเรื่องหนึ่งที่ถูก แอล ซี โดยค่ายฟินิกซ์เหมือนกันนะผมเรื่องนั้นมีชื่อว่าเก้าสิงหาผวารักวิปริตนะผมซึ่ง ก็อ่า รอเก็บเงินรอบใหม่ก่อนเนาะค่อยซื้อนะผมโอเค ต่อไปนะผมนั่นคือเรื่อง Gachiakuta นะผม Gachiakuta เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมสนใจนานแล้วทุกคนที่จริงเจอแล้วแหละเล่มหนึ่งอ่ะในห้างอ่ะแต่แบบไม่ได้ซื้อสุดท้ายก็โดนสอยอ่ะ ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนแต่งเนี่ยเป็นผู้ช่วยของคนวาดโซอิสเตอร์นะผม ก็ด้วยความที่ผมเนี่ยชอบลายเส้นของโซอิสเตอร์ชอบเนื้อเรื่องชอบอะไรต่างๆของโซอิสเตอร์นะครับผม แล้วก็ ผมไม่มีโอกาสที่จะเก็บไฟไฟฟอร์หรือว่าพวกโซอิเตอร์แล้วแหละเพราะว่าไฟฟอร์มันกระดาษมันเก่าก็ไม่อยากเก็บโซอิเตอร์ก็ยังไม่มี reprint เป็นพิมพ์ใหม่เลยก็ยังไม่อยากเก็บก่อนนะผมมีแค่เรื่องนี้เท่านั้นนะผมที่ทำให้ผมเนี่ยคือ ดื่มด่ำไปกับผลงานที่คล้ายคลึงกันกับโซอิเตอร์ได้นะผมเพราะว่า เป็นผลงานที่มาจากผู้ช่วยคนวาดโซอิเตอร์เนาะ ก็ ผมคิดว่า story มันน่าสนใจจริงๆผมอ่ะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ค่อยเยอะหรอกเว้ยแต่ผมรู้ว่าแบบเอ้ยเป็นผลงานของผู้ช่วยคนวาดโซอิเตอร์นะก็สนใจขึ้นมานะผม ก็อยากจะ ลองอ่านดูนะครับกับเรื่อง Gachiakuta นี้เนาะก็ นี่คือสิ่งที่อยู่ในกล่องพัสดุของผมนะผมที่สั่งมานะ ก็จะเป็นหกเรื่องตามนี้เลยนะผมก็เป็นแนว แนวอะไรวะนะผมไปหนึ่งแล้วก็แนวลี้ลับไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วก็อีกเรื่องนึงก็เป็นแนวสืบสวนสอบสวนนะผมเป็น horror ด้วยนะผม ก็ประมาณนี้เลยนะผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดขอบคุณที่ Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่กดใจกันนะผมกดกดไลค์กดแชร์กันนะผมขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็กำลังจะจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ไปละบ๊ายบาย